อ่ะอีกรอบนึงบอกว่าให้ได้แค่เก้าได้แค่หกคนตอนแรกบอกว่าได้สิบสอง
อืม อ่า
ค่ะ ทีนี้ คือเพื่อนหนูเนี่ยใช่ในนี้น่า
อ่า ว่าหัวหน้ากลุ่มการได้ได้เล่ารายละเอียดไหมว่าเมื่อวานเนี่ยได้มีเหตุการณ์อะไรอย่างนี้อย่างนี้มีเรียกไปพบมาชี้แจงว่าทำชื่อตกหล่นเลยไม่ได้รับการบรรจุแต่ไม่
ครับที่น้องมาวันนี้เพื่อมีวัตถุประสงค์อะไรบ้างครับ
ค่ะ เพื่อที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมเกี่ยวกับการ เข้ารับการบรรจุข้าราชการในปีนี้ค่ะ เนื่องจากว่าทางของกลุ่มเราเนี่ยเป็นพยาบาลที่จบตั้งแต่ปี ห้าเก้า ผ่านมา สี่ ปีแล้ว แต่รายชื่อที่มีสิทธิ์ได้รับการคัดเลือกเข้าบรรจุข้าราชการในปีนี้ที่ถูกประกาศมา มีน้องๆที่จบใหม่ปี หกหนึ่ง หกศูนย์ หกสอง ที่เพิ่งจบมาทำงานได้ประมาณหนึ่ง หนึ่งถึงสอง ปีนะคะ ได้รับการบรรจุก่อน ซึ่งมันไม่มีความเป็นธรรมเกี่ยวกับในเรื่องของการบรรจุตามลำดับ อยากให้ช่วยพิจารณานะคะ
ทำงานตอนนั้นยังไม่ได้ใบประกอบ
แต่สอบผ่านในปีห้าเก้า
เป็นถูกใช่ค่ะ ถูกจ้างเป็นพยาบาลเทคนิค หลังจากที่พวกหนูได้ใบประกอบ พวกหนูก็ไปยื่นเอกสาร
เขาบอกว่ารอบนี้ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ เพราะรายชื่อทั้งหมดผ่านครม.แล้ว ดำเนินการอยู่ แต่ไม่สามารถการันตีได้ว่ารายชื่อผู้ที่